อย่าลืมกดไลค์กดติดตามที่ช่องของเราด้วยนะคะ ฉันเริ่มเสริมสร้างสี่อวัยวะที่เหลือสิ้นเดือนตุลาคม ในเดือนพฤศจิกายนการแข่งขันแลกเปลี่ยนแห่งชาติครั้งที่สองเริ่มขึ้น สิบโรงเรียนชั้นยอดในจีน อันดับหนึ่งมหาลัยเมืองใต้ อันดับสองมหาลัยโม่หว่อ อันดับสามโรงเรียนทหารที่หนึ่ง แปดสิบเก้าโรงเรียนธรรมดาแข่งขันชี้เจ็ดงานอันดับที่เหลือบนารายการโรงเรียนชั้นยอด ในเวลาเดียวกันโลกภายนอกยังคงกระจายข่าวใหญ่อย่างต่อเนื่อง เป็นสาเหตุให้การแข่งขันชิงแรงระดับหนึ่งสูญเสียความนิยม เหยาเฉิงจุนนักเรียนโรงเรียนทหารที่หนึ่งและอันดับที่สี่สิบสองในรายชื่อนักสู้แรงระดับสี่ ได้เริ่มการเดินทางของเขาจากทางใต้เพื่อที่จะกลายเป็นแชมป์นักสู้แรงระดับสี่ วันที่หนึ่งเดือนพฤศจิกายนเขาได้ตำแหน่งที่สามสิบสองจากอาจารย์เอสนู ลี่ฮานทรงนักเรียนมหาลัยเมืองหลวงและที่สี่สิบเจ็ดบนรายชื่อนักสู้แรงระดับสี่ก็ท้าทายนักสู้ทั่วประเทศ เริ่มจากทางเหนือวันที่หนึ่งเดือนพฤศจิกายนเขาเอาชนะอาจารย์มหาลัยเมืองใต้และกลายเป็นที่สามสิบเจ็ด สองนักสู้ที่ภาคภูมิคนหนึ่งเดินทางจากใต้ไปเหนืออีกคนจากเหนือไปใต้พวกเขาจะพบกันบ้างไหม การแข่งขันระหว่างแปดสิบเก้ามหาลัยศิลปะการต่อสู้นั้นดูเดือดอย่างยิ่งจะมีนักสู้ปาฏิหาริย์ปรากฏตัวขึ้นหรือไม่ มาคอยดูกันเถอะ ท่านครับเหยาเฉิงจุนจะมาที่โม่หว่อไหม ฉันได้ยินว่าเป้าหมายถัดไปของเขาคืออาจารย์เจ้าหมิงห่าวอันดับที่ยี่สิบสี่ในโม่หว่อ คุณไม่ฝึกหรือทำไมคุณถึงดูกังวลนักล่ะ รายชื่อแรงระดับสี่ไม่มีชื่อของฉันแต่ฉันไม่คิดว่าฉันอ่อนแอกว่าคนเหล่านั้น ถ้าเขามาที่นี่ฉันจะท้าทายเขาล่วงหน้าเขาอาจจะกดดันพลังจิตคนอื่นๆแต่ไม่ใช่ฉัน ฉันจะทำลายพลังจิตของเขา เขาจะไม่มาที่โม่หว่อเขาจะไปเหนือหลังจาก อี เอส เอ็น เอ็น ยู ตอนนี้เขาจำเป็นต้องสร้างโมเมนตัมสำหรับการทะลวงขั้นสุดยอด มาที่โม่หว่อเขาจะต้องพบกับซุนหลง นักสู้แรงระดับสี่ขั้นสุดยอดเร็วเกินไป มันเป็นโชคดีของเขาการแข่งขันนักสู้แรงระดับหนึ่งแห่งเมืองแมจิกยังไม่จบและเขาพยายามที่จะขโมยแสงไป คราวหน้าถ้าฉันเจอเขาฉันจะทุบตีเขาจนเป็นเยลลี่เลย เหยาเฉิงจุนและลี่ฮันซงเป็นนักสู้ชั้นยอดของรุ่นของพวกเขา พวกเขาต่อสู้กับศัตรูที่มีระดับสูงกว่าในถ้ำใต้ดินและฆ่านักสู้แรงระดับห้าจำนวนมาก คุณและฉิงเฟิงชิงต้องทำงานร่วมกันเพื่อฆ่านักสู้แรงระดับห้าขั้นต่ำ ผลงานของคนอื่นมันยิ่งใหญ่กว่าอย่างชัดเจนอะไรทำให้คุณมั่นใจขนาดนั้น ใช่แล้วท่านครับมีอีกสิ่งหนึ่งโปรดส่งมอบตราของครูใหญ่ให้กับสมาคมศิลปะการต่อสู้ บางอย่างเป็นไปไม่ได้หากไม่มีตรานั้น ฉันไม่คิดว่าครูใหญ่หูอยู่ในโรงเรียนใช่ไหมตราของเขาอยู่ที่ไหน ถ้าคุณมีมันส่งมอบมันให้พวกเราเช่นกันนั่นมันอะไรวะเขาบ้าหรือเปล่า ฟานปิงฉันเข้าใจว่าการแข่งขันแลกเปลี่ยนมันสำคัญกับคุณแต่คุณยังคงจำเป็นต้องพักผ่อนบ้าง อย่าผลักดันตัวเองมากเกินไปตราบใดที่คุณมุ่งมั่นเพียงพอแม้ว่าพวกเราไม่ได้อันดับหนึ่งคราวนี้ ยังมีโอกาสหน้าเราต่อสู้อย่างลูกผู้ชายและพ่ายแพ้อย่างแชมป์คุณกำลังบอกฉันว่าคุณไม่สามารถจัดการกับความไม่สะดวกเล็กน้อยงั้นเหรอ เออการแข่งขันแลกเปลี่ยนเหรอ คุณสองคนคิดว่าฉันเครียดเพราะเรื่องนั้นเหรอฉันจริงจังนะฉันเห็นว่าคุณออกจากโรงเรียนบ่อยๆดังนั้นฉันคิดว่าบางทีคุณควรจะปล่อยให้ฉันจัดการงานบางอย่างให้ เพียงแค่พึ่งพาคนอื่นบ้างเหมือนกับผู้เฒ่าหลิวเพียงเพื่อให้ทุกอย่างเข้าที่ เขาใช้ฉันเป็นที่ระบายอารมณ์งั้นเหรอคุณสังเกตไหมว่าตัวเขาหายไปชั่วครู่หนึ่ง เด็กคนนี้ต้องเรียนรู้เทคนิคการจัดการพลังจิตบางชนิดเขาต้องการจะทดลองมันกับฉันแต่มันไม่ได้ผลหรอก มันเหมือนกับการปกปิดลมหายใจแต่เมื่อเผชิญหน้ากับศัตรูที่แรงสูงกว่าเขาจะถูกเปิดเผย มันไม่มีประโยชน์ขนาดนั้น มันยังคงน่าสนใจ ถ้าเขายังคงฝึกฝนต่อไปกลยุทธ์เล็กๆนั้นจะช่วยชีวิตเขาชั่วเวลาหนึ่ง มันไม่ป้องกันการโจมตีทางกายภาพและทางจิตแต่มันปกปิดลมหายใจของฉัน ฉันเข้าใจแล้วกรอบพลังงานใช้เพื่อปกปิดตัวของฉันจากการตรวจจับฉันเข้าใจมันผิด ถ้าใช้สิ่งนี้ดีๆแล้วก็มันจะเป็นอาวุธที่ถึงตาย มนุษย์และคนถ้ำมีลมหายใจที่ต่างกันเมื่อต่อสู้ มันเป็นไปไม่ได้ที่จะปกปิดลมหายใจและตัวตน ที่สำคัญมันซ่อนลมหายใจของฉันขณะต่อสู้ได้ไหมถ้าได้บางทีฉันอาจปะปนเข้าไปในกองกำลังของคนถ้ำแล้วก็ ล่าขุมทรัพย์ทำเหมืองและขโมย ระบบทำอะไรได้บ้างคุณสมบัติใหม่ทั้งสองดูน่าสงสัย ผู้ชนะคือหลานหวูเฟิง น่าสนใจจริงๆนักสู้แรงระดับสี่คนนั้นปรากฏตัวในมหาลัยหนานเจียง ถ้าไม่มีหวังจินหยางตงหวูเกือบจะแพ้ห้าครั้งรวดคุณรู้จักหลานหวูเฟิงคนนี้ไหม เขาเป็นหนึ่งในสี่สุดยอดนักเรียนของมหาลัยหนานเจียงรองประธานของสมาคมศิลปะการต่อสู้ และเกือบจะหายไปจากโรงเรียนเขาหยุดไปตอนแรงระดับสามขั้นสุดยอดแต่เพิ่งทะลวงระดับไปเมื่อไม่นานมานี้ ฉินเฟิงชิงคุณคิดว่าคุณจะเอาชนะเขาได้ไหมโจมตีครั้งเดียวยกเว้นหวังจินหยางฉันต้องใช้การโจมตีครั้งเดียวเพื่อเอาชนะใครก็ตาม มันไม่มีเรื่องอะไรมากถ้าพวกเราเห็นการแข่งขันนี้ เนื่องจากมันไร้ความหมาย ตกลงงั้นทีมหลักของเราจะเป็นจางอูเฉินเวินหลงฉินเฟิงชิงและตัวฉันเป็นการชั่วคราว คนที่เหลือจะต่อสู้เพื่อชิงอันดับสุดท้ายถ้าคุณเข้าร่วมทีมหลักไม่ว่าคุณจะชนะหรือแพ้รางวัลคือห้าร้อยเครดิต ถ้าคุณติดรอบสิบโรงเรียนชั้นยอดสามนักสู้ชั้นยอดและได้อันดับหนึ่งคุณจะได้รับห้าร้อยเครดิตเช่นกัน สั้นๆก็คือถ้าเราชนะที่หนึ่งคราวนี้พวกเราแต่ละคนจะได้รับ สองพัน เครดิตทีมสำรองจะได้รับเพียงครึ่งหนึ่ง นั่นมากจริงๆทั้งหมดเป็นผลงานของท่านประธาน โรงเรียนของเราลงทุนมากมายคราวนี้ฉันหวังว่าทุกคนจะพยายามอย่างเต็มที่ ไม่ว่าเพื่อโรงเรียนของเราหรือเพื่อตัวพวกคุณเอง หยุนซีติดต่อสมาชิกแรงระดับสี่ของสมาคมที่ไม่ได้อยู่ในมหาลัยและบอกพวกเขาให้กลับมาก่อนสิ้นเดือนนี้ ให้ข้อมูลกับสื่อที่ห่างไกลและให้พวกเขาส่งคนออกไปสัมภาษณ์และเก็บข้อมูลทางกลยุทธ์พวกเราดูถูกพวกเขา แต่ตามเทคนิคพวกเราจริงจังกับพวกเขา ได้ค่ะ ถึงแม้ว่าฉันมั่นใจว่าฉันจะชนะถ้าคู่ต่อสู้ของฉันคือเหยาเฉิงจุนหรือลี่ฮานซง มันอาจเป็นสถานการณ์แพ้ทั้งสองฝ่าย ดังนั้นฉันจะต้องพึ่งพาพวกคุณ เข้าใจแล้ว ฟานปิง หยุนซีเหรอ อ่า คุณอยากจะไปดินเนอร์กับฉันคืนนี้ไหม บางทีครั้งหน้านะ หมดเวลาแล้วและฉันต้องฝึกในพื้นที่ทางใต้ไปทำสิ่งที่คุณต้องทำ ฟางปิง พึ่ม พ่อนักสู้ที่แข็งแกร่งเต็มไปด้วยความแข็งแกร่งและพลังปราณยังคงสนใจความรักและการออกเดท ชีวิตของนักสู้เต็มไปด้วยความเสี่ยงและความผิดพลาดครั้งเดียวอาจจบชีวิตพวกเขา ไม่มีทางที่ดีกว่าในการเลี่ยงหลุมศพมากกว่าการไม่ยุ่งกับมัน อดีตครูใหญ่ไม่ได้แต่งงานผู้เฒ่าลี่ยังคงโสดถึงทุกวันนี้และนักสู้หลายคนเดียวดายตลอดชีวิตของพวกเขา ฉันควรจะให้ความสำคัญกับศิลปะการต่อสู้ตอนนี้และความรู้สึกของฉันสามารถรอได้ หลังอายุสามสิบความก้าวหน้าของฉันจะช้าลงและฉันจะเริ่มออกเดทตอนนั้น